มาถึงข่าวคิมเบอร์ลี่กันบ้าง คิมเบอร์ลี่นี่เป็นตัวแสบนะคุณจริงๆนะ เห็นนางนั้นแล้วก็อยู่ในกองนางแสบมากนะ และโดยเฉพาะเวลานางเข้าคู่กับเจมส์แล้ว มันจะเกิดภาพนี้ขึ้นค่ะ คิมเบอร์ลี่นี่โดนปรามาสมากเลยว่าจะใส่ชุดเจ้าสาวได้ยังไง วันก่อน fitting ยังแน่นเปรี๊ยะอยู่เลยนะคะคุณ วันนี้ใส่ได้แล้วและสวยงามเป็นอย่างยิ่ง นางก็บอกเลยว่าถ้าสมมติเวลานางว่างๆ นางจะต้องแน่มีกิจกรรมเข้าจังหวะ สักนิดสักหน่อยก็ยังดี เพื่อเป็นการเออเผาผลาญไขมันนะคะคุณเฮ้ยเฮ้ยเจมมาเฮ้ยเฮ้ยเจมมาเราเป็นพระเอกนิ่งๆทำไมเราไปกับเขาเฮ้ยเฮ้ยใหญ่เลยใหญ่เลย คิมเบอร์ลี่นี่ไม่หยุดยั้งโอ้ย เจมมาไม่ได้ เจมมาไม่ทำท่านั้นค่ะโอ๊ยตายแล้วไปกันใหญ่แล้วโอ้ยพอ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 คิมเบอร์ลี่นั้นไม่หยุดไม่หย่อนนะคะนางบอกว่าเอาสักนิดสักหน่อยก็ยังดีเออเอ็นดูเอ็นดูไหนไปฟังเสียงซิมันเกิดอะไรขึ้นนะคะคุณสองคนอะ
สวยหรือเปล่า
ทั้งสวยทั้งหุ่นดีทั้งน่ารัก
ต้องถามก่อนว่าหายใจออกหรือเปล่าชุดนี้ แน่นมาก แต่นี่คือหลวมลงแล้วนะ จากวัน
โอ้ยพี่ไม่เห็นวันนั้น
มั่นน่ะ ใช่ใช่ วันมั่นน่ะรู้สึกแน่นมาก ก็บอกแล้วว่าจะผอมลง
นะสุดท้ายเขาก็ทำได้ครับผม
แต่งเขาแบบอลังการงานสร้างเลยนะแบบ เจมมาเป็นคนดีเนาะไม่เคยแบบไม่เคยกัดไม่เคยว่าคิมเบอร์ลี่เลยดีชื่นชมในสุดก็ทำได้ นี่แต่ละครเรื่องนี้น่าดูมากจริงๆ